ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้ผมจะทำ Challenge นะครับผมจากเวลศูนย์ถึงเวลหนึ่งร้อยนะครับผมทำทำแบบไหนมาดูกันนะครับแต่ขอบอกก่อนเลยนะครับผมจะไม่ลงอย่างอื่นเลยนะผมจะลงแค่ Infinity นะครับผมหรือไร้จุดจบเท่านั้นนะครับผมจะลงแค่ Infinity นะครับหรือว่าไร้จุดจบเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น challenge นะทุกคนไปดูกันเลยครับผมทำยังไงนะครับผมเข้ามาหน้าแรกก็เจอแบบนี้ด้วยนะทุกคน Welcome to All Star Tower Defense นะครับผมมันแปลเป็นไทยก็คือว่ายินดีต้อนรับสู่ All Star Tower Defense นะครับผมก็คือเกม All Star นั่นเองนะครับผมคุณต้องการสอนไหมไม่ผมโหดเกิน ผมโหดเกินเพราะผมตึงเกินเนี่ยไม่จำเป็นต้องสอนผมหรอก นะครับวันนี้เขาให้ตัวอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหตัวโคตรเกลือเลยน้องๆนะครับผม ไปไม่เป็นไรนะครับผมเราจะมีแค่สองตัวละครนี่แหละแล้วเราก็จะไปเก็บเลเวลกันนะครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีครับ นะครับปะ ลงอินครับผม ลงอินครับลงอินครับ ผมเพิ่งกินโค้กมาด้วย นะช่วงนี้เสพติดโค้กแล้วนะทุกคนใครกินใครเนี่ยใครที่กินโค้กอยู่ก็อย่าเพิ่งกินนะครับผม เดี๋ยวแบบเดี๋ยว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 ดูก่อนนะ พี่ผมจะไปโลกสองได้เหรอจริงปะเนี่ยจะไปโลกสองได้แล้วเหรอ จะ reset อีกยี่สิบวัน แป๊บหนึ่งนะพี่ขอดู support ก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยเหรออันนี้อะไรอ่ะหมดหมดอินยากใช่ปะอันนี้ยากใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อะไรอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้โห เห็นเขาติดบอร์ดแล้วก็อยากติดบ้างจัง ไปไม่เป็นไรครับผมไป นะครับผม อยากเล่นด้วยมาเล่นสิครับมาเล่นสินี่ผมรออีกหนึ่งคนนะเดี๋ยวเราจะไปลงอินกัน นะครับอันนี้ก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟมหาเทพแบงแบงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะในเซิร์ฟ V นะครับผม อ่ารออีกคนครับ นะครับผม รออีกหนึ่งคนนะครับผมอืมหรือเราจะไปแค่นี้ก่อนดี กดยากนะครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แบงค์สุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อว่าแบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์สี่นะครับใครที่อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะนี่นี่ชื่อพี่เลยพิมพ์ตามพี่เลยครับ นะครับพี่ขอลิงก์เซิร์ฟหน่อยครับลิงก์เซิร์ฟอยู่ใน YouTube เดี๋ยวพี่เอาให้ครับ อ่ะวันนี้พี่มาไวมาก วันนี้พี่มา stream ไวมาก หวังว่าวันนี้จะเจอเสี่ยนะครับผมวันนี้ผมมาดักเสี่ยแล้ว ดักเสี่ยเลิกเรียนแล้วครับน้องๆวันศุกร์ด้วย วันศุกร์ก็มาดักเสี่ยเลิกเรียนนะครับน้องๆไม่รู้ว่าจะมีบ้างหรือเปล่า นะเฮ้ยแต่นะแต่มันขาวมากเลยเนาะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ปิดประตูนะครับผมเออถ้าพี่ปิดประตูเดี๋ยวแบบคนมันเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะสว่างมากกว่านี้นะครับ ดูแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอทุกคนในอินก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวรอทุกคนประมาณนิดนึงแล้วค่อยลงกัน นะครับ ดูดูดู damage ก่อนดู damage ก่อนดูไงนารูโตะนะครับผมนารูโตะนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นสายฟรีเลยนะครับ ไม่เติมเลยนะ จะเล่นโชว์น้องๆไปเลยนะครับ น้องๆก็สามารถเล่นตามพี่ได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องแบบอืมไปเติมซื้อตัวละครหรือไม่ก็สายฟรีก็เทพได้นะครับผมแล้วดู Star Pass ผมศูนย์อยู่เลยนะครับ เราจะ สายฟรีนะ นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีภารกิจด้วยนะครับผม ดามง damage เราก็ยังไม่คงไม่ได้เก็บเลยนะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะฮะ พี่ครับว่าไงครับ พี่ผมพี่ผมยังเล่นกับพี่ไม่ได้ เพราะอีกสองเวลผมไปโลกสองแล้ว ผมจองลงอินนะ นี่มาเลยครับน้องชาย แต่ก่อนฉันคิดตัวรักคือการเข้าใจ นะครับผม มาแล้วมาย่างอีกหนึ่งคนครับผมเราจะไปลงกันแล้ว นะครับผมรอคนดูสักครู่เดียวนะครับผม ปะปะปะงั้นห้าโมงแล้ว นะครับปะเราไปลงกันดีกว่า ไปพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วไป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  นะผมขออนุญาตนะครับผมกดยากกันเลยทีเดียว นะครับผม รอคนดูก่อนนะครับผมมาสามคนหรือเปล่า คนนั้นไม่เข้าหรือเปล่าหรือว่าดาวน์โหลดอยู่ หรือว่าดาวน์โหลดอยู่นะครับผมอ่า เก่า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  หนูไม่เห็นพี่เลยโทษที ไม่เห็นพี่หรอ เอออย่าลืมนะผมจอง Star Pass ใกล้ไปยังอ่ะน่าจะอาทิตย์นี้มั้งน้องชาย หรือไม่ก็เร็วๆนี่แหละครับรีบๆนะ ไปสามคนก็ได้ครับน้องๆนะตาแรกของเราก็ไปกันสามคนเลยแต่พี่แนะนำนะครับแนะนำให้ไปถ้ามีคนแบกอ่ะไปสองคนก็ได้นะ ใช่ ไปสองคนก็ได้ครับถ้าแบบจะลงอินอย่างเดียวนะมันเขาเรียกว่าอะไรเป็น challenge ใหม่ที่ผมอยากทำขึ้นมาเองนะครับก็คือว่าลงอินอย่างเดียวเลยจากเวลศูนย์ไปเวลหนึ่งร้อยอ่ะ มันเป็น challenge ที่ท้าทายมากเลยนะครับ เนาะ แล้วผมก็ ผมจะไม่เอาตัวละครเลยนะผมจะสุ่มเอาทำเองทำอะไรเองหมดเลยเพราะว่ามหาเทพแบงค์เนี่ยมีทุกตัวละครอยู่แล้วนะครับก็เลย จะไม่ขี้โกงนะครับก็เลยจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า สายฟรีก็สามารถเวลร้อยได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเติมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อตัวละครนะครับผมก็จะฟาร์มแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่า หนูค้นหาชื่อพี่แล้วแต่หนูเห็นพี่เล่นเกมแมปอยู่แล้วมันไม่ขึ้นว่าพี่เล่นเกมอยู่ อ๋อ เข้าเซิร์ฟวีพี่มาก็ได้ครับนะ ถ้าไม่เจอพี่ นะครับสวัสดีครับ พี่ stream เร็วจังวันนี้ใช่ครับ วันนี้มา stream ไวนะ <laughs> มาทำคลิปครับ วันนี้พี่มาทำคลิปนะ มาทำ challenge นะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ยาวๆครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับ มารอเสี่ย วันนี้พี่มารอเสี่ย วันนี้จะเจอเสี่ยไหมวันนี้นะครับ สวัสดีครับมาเดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนละกันพอเราเล่นนะ เป็นผับเป็นภาพต่ำละกันนะครับผมอ่ะ วันนี้มารอเสี่ยนะครับผม แต่ก่อนนี้ฉันคิดว่ารักคือการเข้าใจ นี่นะครับผมอ่ะ ดูดิทุกคนดูโงกุลผมดิสิบวิตีทีหนึ่งแล้วมันจะตุยไหมเนี่ย เอาน้องลองตัวน้องชาย เออ <laughs> เอามีคนออกไปแล้ว อ่ะมากันสองคนซะด้วย นะครับมากันสองคนแบบตึงๆซะด้วย งั้นผมขอเป็นเสียละกันจัดมา จัดมาเลยผมรออยู่วันนี้ นะเอออุ้ยมีอิชิโกะด้วยเหรอ นะครับ challenge นะวันนี้เรามาทำ challenge นะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกันนะครับมาดูซิว่าพี่จะไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะ แต่ก่อนนี้ฉันคิดว่ารักคือการให้ใจ up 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 นะครับผมอืมแล้วขอบอกเลยนะครับเราจะไม่สามารถสุ่มตู้วายได้ถ้าเราไม่ลง story นะครับ แต่ ไอ ดี นี้พี่จะไม่ลง story นะครับผมบอกเลยนะครับผมจะทำแค่ challenge ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รหัสใหม่เหรอครับพี่ใช่ครับ challenge น้องชาย challenge มันคือ challenge ครับผม อือหือ เออ อ่า อ่า อืม อ่ะจากก่อนนะครับเราก็ up ไปเลยครับสามหางพี่จะมาละ เราดูก่อนนะครับสามหางพี่จะมาละ มีสุ่มกล่องไหมมีครับมีครับผม อ่าเดี๋ยวพี่เอามาให้นะครับพี่พยายามจะมา stream ให้ไวแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมารอเสี่ยวันนี้ไม่รู้จะมีเสี่ยมาหรือเปล่านะวันนี้เสี่ยก็คือคนที่โดวอลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับวันนี้คนที่โดวอลหนึ่งศูนย์ศูนย์นะ นะ เล่นด้วยครับมาเลยครับ อืมเฮ้ย
ขอสมัครสมาชิกวันนี้ผมไม่ลืมชื่อละชื่อซีเรน่าหนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม
เอ้ยเอาเรื่องว่ะน้องชายขอบคุณครับเฮ้ยมีเสียแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับน้องชาย มาเลยน้องชายมาเล่นกับพี่เลย มาเล่นกับพี่เลยน้องชาย วันละหนึ่งแมตช์มาเลย อืม มาลงอินกับพี่นี่มาลงอินกับพี่นี่ เดี๋ยวพี่ลงตัวก่อนนะพี่จะแพ้แล้วเนี่ย อ่าแป๊บนึงนะ ให้ผมช่วยไหมครับมาเลยครับจะจอยกับพี่ยังไงครับเซิร์ฟบีอยู่ในยูประตูครับ เซิร์ฟบีพี่อยู่ในยูประตูนะพี่จะพูดไม่ค่อยเยอะนะวันนี้เพราะว่าพี่จะขออนุญาตเก็บเสียงนะครับเพราะว่าอ่า stream หลายชั่วโมงนะวันนี้ มาโอเค จะไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะเพราะว่า stream หลายชั่วโมง นะโอเค เอ้ย
เอาสอง
เอาสองได้ครับน้องชายน้องภูภูน้องภูบอกไม่เข็ดใช่ไหมพี่แบงค์ผมยังไม่เข็ดกับกล่องสุ่มพี่เลยนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม กล่องสุ่มน้องภูมิบอกเอ้ยแต่น้องภูมิได้ตัวละครมาเยอะแล้วนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค นับตึงๆบอกเลยว่าตึงๆน้องชาย นะแล้วพี่สุ่มให้นะครับ ผมเอามันดารามาจัดมาน้องชาย พี่ผมโคตรเสียใจโดนหลอกโพตันทำไมถึงโดนหลอกอ่ะ ทำไมถึงโดนหลอกอ่ะไปให้เขาหลอกได้ยังไง ฮะ ไปให้เขาหลอกได้ยังไงน้องชาย อ่ะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเอากล่องสุ่มให้น้องโพเอ้ยน้องภูมิก่อน นะครับสองกล่องเนาะได้ตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวเสียพี่เล่นเสร็จนะได้ครับได้ได้ คือพี่เล่นเสร็จน้องจะเล่นกับพี่เหรอหรือว่าไงครับเอ้ยไม่ไม่เรียกว่าน้องอะติต้องเรียกว่าเสียดิใช่ไหมต้องเรียกว่าเสียถารกุลใช่ไหมอ่าวันนี้นะวันนี้เรียกว่าเสียถารกุลนะครับ อ่าเสียเขาไม่ได้ <laughs> จบแล้วทำไมเสียเขาไม่ได้อ่ะเอาโหได้มาดาระน้องชายตัวหนึ่งนะครับผม นะ มาดาระนะครับผม แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือการเข้าใจ กล่องที่สองได้เกลือนะครับ อ่าน้องภูมิยังรับไม่ได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้ยังทำ challenge ตัวละครอยู่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ challenge level นะครับตอนนี้ยังทำ challenge level อยู่นะครับผม ยังเรียกไม่ได้นะครับผม เออยังเข้ามาไม่ได้เนอะตอนนี้ยังทำ challenge อยู่เด้อ นะครับตอนนี้เราก็ทำ damage ไปแล้ว หนึ่งหมื่นสอง โคตรน้อยเลย พี่เริ่มใหม่แล้วครับใช่ครับผม พี่มาฟาร์มพี่มาทำ challenge ใหม่ครับผม challenge challenge ตัวเองครับผมเวลศูนย์ถึงเวลหนึ่งร้อยนะ มาดูทีว่าพี่จะใช้เวลาสามวันไหมนะผมผมจริงๆแล้วผมก็คิดว่าสามวันของพี่ก็เสร็จละ เดี๋ยวสิทธิ์ผมขอใช้พรุ่งนี้นะได้ครับได้ได้ สิทธิ์ได้ครับน้องชาย อ่า ได้เลยครับเสียเฟิร์สเสียเฟิร์สใช่ไหมอ่า มีกล่องสุ่มไหมครับมีครับมีครับ เดี๋ยวคนที่อยู่ในในไลน์ขอแลกโพลได้ไหมในไลน์เหรอขอแลกโพลได้ไหม อ่าใจะเย็นน้องชายใครมีโพลด้วยเหรอ มาใหม่ครับฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับพี่คะหนูอยากเล่นด้วยแต่ว่าหนูเลเวลศูนย์เหมือนกันไม่ได้เข้า มาอยากเล่นด้วยก็มาเล่นได้ครับ มาเล่นเลยครับเนี่ยเข้าใน YouTube เลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เป็นภาษาไทยนะพิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์ภาษาไทยใน YouTube นะก็เข้าเซิร์ฟ V มาเลยครับ วิธีเข้าเซิร์ฟ V ก็มีใน YouTube นะครับมีสอนเช่นเดียวกัน นะครับเข้ามาได้ครับผม ใช่แล้ว พูดน้อยนะวันนี้พูดน้อยนะพูดไม่เยอะนะ โอเค ตัวละครละ โหเวลาไม่มีบูม่ากับสปีดวากอนนี่คือเล่นยากมากเลยอ่ะแนะนำนะครับสำหรับอ่าคนที่ยังไม่รู้จักบูม่าหรือสปีดวากอนนะครับบูม่ากับสปีดวากอนก็คือตัวปั๊มเงินนะครับหรือว่าตัวเสกเงินนะครับผมอ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือความเข้าใจแนะนำนิดนึงแล้วกันสำหรับลงอินนะเป็นความรู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตอนนี้อินได้ปรับเปลี่ยน ตัวละครหรือ monster ที่วิ่งเข้ามาแล้วนะครับมันไม่ใช่ตัวแอร์แล้วนะครับแนะนำให้เอาหนวดดำมาก็พอครับผมไม่จำเป็นต้องเอาอิจิโกะนะครับผมเพราะอิจิโกะจะเสียเงินเนาะ แต่ถามว่า damage อิจิโกะเยอะไหมก็เยอะกว่าหนวดดำอะ แต่อัพตังถ้าตังเหลือก็เอาก็เอามาก็ได้ครับแต่ถ้าตังไม่เหลือก็ไม่แนะนำให้เอามานะครับผม มันไม่คุ้มมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผมใช่ อยากให้พี่ stream อาร์ วี จัง <laughs> ไม่มีอะดิอยากพี่ยังไม่มีโทรศัพท์เลยน้องชาย พี่ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์แต่พี่ขอขอเก็บตังค์ก่อนได้ไหม เนี่ยอยู่ที่อยู่ที่น้องๆหนูๆจะจะสนับสนุนพี่อะนะผมเดี๋ยวจะได้เก็บตังค์ไปซื้อโทรศัพท์มา stream เกมนะครับผม <laughs> แล้วก็อยู่ที่ทุกคนกดไลค์ใน YouTube พี่ด้วยนะกดไลค์พี่หน่อยละกันแล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับฝากดูคลิปหน่อย โกโจหกดาวเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับหยุดเวลาไงเอามาหยุดเวลานะถ้าอยากติดเซิร์ฟบอร์ดก็มาเล่นกับผมได้นะ นะเรามา รำเซิร์ฟบงเซิร์ฟบอร์ดได้นะ นะครับเดี๋ยวรอไอดีหลักพี่เต็มกันนะครับ ใช่อยากเล่นด้วยครับมาเลยครับ วันนี้เรากดคูณสองอย่างที่ผมบอกอะ่ะ มันไวนิดนึงครับมันกดไวนิดนึงเนาะคูณสองอ่ะ มันก็จะแบบเขาเรียกอะไรมันจะไวมากๆนะครับลงอินจะไม่เหมือนเหมือนเมื่อก่อนละเมื่อก่อนมันมันจะลงหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ
สาม
เฮ้ยน้องภูมิเอาอีกแล้วน้องภูมิสามกล่องขอบคุณครับน้องชายสามแถมหนึ่งนะครับไปห้าแถมหนึ่งนะครับผม นะครับ เลยผมเล่นมาหนึ่งเดือนแล้วเพิ่งไปหกสิบแปดเองนะผมจะใช้เวลาแค่สามวันเท่านั้นแหละคนรอรอดูได้เลยนะครับไปหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้นะครับผม <laughs> นะครับผมแถมไปเลยนะครับผมมีทั้งหมดสี่กล่องแล้วน้องชาย อ่านะครับผม จะหากรักครั้ง อัพตัวละครแป๊บหนึ่งนะ ขอชื่อหน่อยครับอ่าพี่คะหนูเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่หรอวันนี้มีสุ่มวงล้อไหมครับมีครับมีทุกวันครับน้องชาย อ่า อินมันไม่มีแอร์แล้วเหรอพี่ใช่ครับน้องกรไม่มีละ แอร์มันไม่มีแล้วนะครับผม มันเลยติดบอร์ดกันง่ายไง แต่ว่ามหาเทพติดบอร์ดได้ไหมก็ติดได้แหละครับแต่ผมไม่ได้ทำไง ผมไม่อยากเล่นกับคนดูครับ ขนาดเซิร์ฟบอร์ดมาชวนผม ลงอินอะคิดเอาละกันผมยังเลือกมาเล่นกับคนดูอะนะครับ นะ ผมยัง เป็นห่วงคนดูกลัวคนดูรอก็เลยแบบอืมเลยไม่ต้องมาเล่นกับคนดูก่อนนะครับส่วนเซิร์ฟบอร์ดก็ลงเมื่อไหร่ก็ได้ครับสำหรับมหาเทพแบงค์แบงค์นะฮะ สี่หกเจ็ดแปดโหพูดแล้วหล่อว่ะคนดู <laughs> นะครับทีนี้เราก็ลงทั้งหมดแปดตัวนะครับผมไว้ตังค์ไม่พอ <laughs> กดกิ๊กกิ๊กรัวๆเลยอ่ะโอ้โหหกเกลือน้องชายเหมือนเดิมเลยน้องชาย หกเกลือ นะผมจะหา รักฉันนี้ สองสี่นะผม เดี๋ยวผมจะเอาไปสิทธิ์เอาสิทธิ์ไปลงบิวใช่ได้ครับน้องชายได้ครับ นะพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ ก็รอดูแล้วกันนะผมจะจัดให้เต็มที่นะครับผมพรุ่งนี้ก็ รอดูกันได้เลยครับจัดกันยาวๆ stream กันยาวๆนะครับผม ปั้นรหัสใหม่เหรอครับไม่ใช่ครับน้องพีไม่ใช่ครับอันนี้ challenge ใหม่ครับคลิปใหม่ลงใน YouTube นะ พี่มาทำคลิปนะครับผม แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยแล้วกัน เผื่อคนดูแบบเหงาๆไม่มีอะไรดูดูคลิป challenge ก็ได้ครับ ลงไว้ลงไว้ลงไว้เผื่อแบบ อยากฟาร์มตามพี่อะไรเงี้ย อ่าพิมพ์ชื่อหนูหน่อยค่ะครับแบงก์กาโมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่แบงค์ชื่ออะไรเหรอครับแบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์สี่ครับผม เห็นปะเห็นชื่อปะ เห็นชื่อปะวันนี้ไม่ได้ใส่สูทนะครับวันนี้ฝนฝนตกนะสูทเปียกมาเลย <laughs> ตากไว้ข้างนอกฝนฝนสูทเปียกมาเลย นะครับผม เห็นปะเห็นชื่อไหม นะครับแบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์สี่อ่ะ ใช่ใช่แบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้า เอ็กซ์ โฟร์ ครับผม เอ็กซ์ โฟร์ นะ นะ ตอนนี้เราก็มา wave สามสิบห้ากันแล้วนะครับ เนี่ยผมลงตัวละครอะไรไม่ได้แล้ว จนจัดเลย เนี่ยผมเอา damage ด้วยได้ไหม หนึ่ง ได้ครับได้ครับน้องภูมิได้ครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับ สามารถสนับสนุนกันได้นะครับนอนๆอ่ะอัพไม่มีอะไรทำครับผมขายนารูโตะแล้วก็อัพใหม่นะอัพตรงนี้นะได้ damage ด้วย อาศัยเพื่อนนะ อาศัยเพื่อนเอาเองแล้วกันนะครับผมกล่องมาละครับผมโอ้โหแม่งจะเอาจนได้ไปน้องภูมิเอาน้องภูมิเอาให้ได้โพไซดอนไปเอาให้ได้คุซันไปนะครับผมมาสุ่มได้ครับผม เดี๋ยวผมขายก่อนเนี่ยดูนะผมจะขาย <laughs> ไม่มีอะไรทำนะครับผมเวลแรกๆก็ก็ปั๊ม damage ไปก่อนละกันแบบนี้นะครับผมไม่มีอะไรทำเอา damage นะครับ ผมเข้าในยูทูบไม่ได้พิมพ์ว่ามาอุ้ยกดผิดพิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เลยครับเข้าได้อยู่แล้วนะ ไม่ใช่มหาเทพครับ ทำไมวันนี้มาเร็วจัง แปลกอะดิมารอเสียวันนี้มารอเสียไม่รู้ว่าวันนี้มีเสียหรือเปล่า มารอเสียครับผม นี่ เผื่อเสียจะมาไงเผื่อเสียจะมาดูผมบ้างนะเออนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ รอผู้ใหญ่ใจดีมาเปย์อยู่ครับผมวันนี้ <laughs> ผมขอโพลได้ไหมครับมาซื้อได้เลยครับน้องพิชยาลักษณ์นะครับผม มาซื้อได้ครับผม ที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับขายของนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับชื่อเพจว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เลยแล้วกันมาซื้อได้ครับผม นะตอนนี้อีเวนต์เราผ่านไปแล้วนะครับผมผมจะทำให้ ให้ได้เขาเรียกไงพ่อบูม่าเลยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องทำบูม่าได้พ่อบูม่าแน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะครับผมสำหรับอีเวนต์นะครับตอนนี้ใครที่อยากทำ challenge ก็รีบทำซะนะนะครับผม challenge เวลหนึ่งเวลศูนย์ถึงเวลร้อยนะครับนะก็แค่ลงอินนะครับลงอินง่ายๆเลยนะครับผมก็ทำภารกิจอันนี้นะครับผมก็ได้เลยนะครับได้เหยี่ยวด้วยนะครับผมได้เหยี่ยวไปนั่งกันฟรีๆนะครับผมไม่ต้องลง story ให้แบบมากมายนะครับผมแล้วก็ได้ตัวปั๊มตังอย่างพ่อบูม่าฟรีๆไปเลยนะครับ อืม
ห้า
ห้าโอ้เอาเรื่องน้องภูมิวันนี้น้องภูมิเอาเรื่องไว้วันนี้ เธอก็กลัวที่ไหน อ่ะโอเคครับน้องภูมิแถมไปอีกหนึ่งกล่องนะครับผม จัดไปเลยครับน้องภูมิ ห้านะครับผมสี่กล่อง กืนไปมุ้ยห้ากล่องนะครับผมมา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่สุ่มให้น้องภูมิสักครู่เดียวนะครับผม อ่า ไม่แล้วครับ <laughs> ใจเย็นครับน้องชาย เฮ็ดอีหยังครับวัยรุ่นดูไบ ทำ challenge อยู่ครับน้องชาย ทำ challenge อยู่ครับ อ่าผมเจ็ดครั้งได้โพจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เสียวายุตังหมด <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้ได้ได้มาดาราอีกแก นะผมดวงดีมากเลย นะเสียวายุไปเล่นฟุตบอลแล้วครับนะ เสียปลอมชื่อเสียปลอมชื่อกรตังหมดครับผม <laughs> เสียกรตังหมดนะครับวันนี้นะ อ่ะนะครับไข่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเออนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเสียกรเขาเอ้ยไม่ใช่เสียกรดิเสียวายุเขาไปเล่นฟุตบอลแล้วครับเขาไม่ได้มาวงการ All Star นะครับผมใช่ใช่ เออนะเผื่อแบบคนดูแบบ แบบถามนะครับผม ขอลิงก์หน่อยครับเสียเข้าไม่ได้นี่เซิร์ฟวี่เหรอน้องชายเอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟวี่เหรอครับเสีย เออนะครับผมได้เกลือเฮ้ยเกลือหมดเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่นับเกลือก่อนได้เกลือเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดแปดเกลือน้องชายได้มาแปดเกลือละ อีกสองเกลือเท่านั้นอีกสองเกลือเท่านั้นได้ไปเลยคองแบบตึงๆเนี่ยทีนี้ผมก็ได้ damage เยอะแล้ว เนี่ยผมก็พอผมได้เพชรมารอบนี้ใช่ไหม ผมก็สามารถไปสุ่มได้เลยนะครับตัวละคร ตอนนี้ตู้อะไรเข้า เอ้ยต้องรอหกโมงสิ ไม่น่าทันแล้วครับ ต้องรออีกชั่วโมงหน้านะ อืม แต่แต่แต่ทุกเนี่ย พอผมลงอินใช่ไหม ลงกันสองคนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปเว็บไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปเว็บประมาณ อ่าอันนี้คือลง Extreme นะครับผม วิธีทำให้เลเวลขึ้นง่ายๆสองโอเคครับ
สอง
น้องภูมิโอเคครับ กำลังพูดเลยนะครับ น้องภูมิส่งให้ผมเฉยเลย <laughs> นะ โอเคครับ เดี๋ยวสุ่มให้ครับ อ่ะ ถ้าหากรักครั้งนี้คือการเข้าใจ <laughs> ไหนบอกไม่พูดมาก สุดท้ายก็พูดมากอยู่ดี เอ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> พับหน้าจอเฉย พับหน้าจอเฉย เมื่อไหร่จะลงบิวรอแป๊บหนึ่งครับ ยังไม่ลงครับวันนี้ วันนี้มาทำ challenge นะครับนอนๆอ่ะ เกลือครับโอเคนะครับเรียบร้อยได้สองเกลือนะครับผมเรียบร้อยครับผม เออนะครับ น้องภูมิเอาให้ได้เลย ตัวละครน้องชาย ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะ เสียหัวร้อนแล้วเข้าไม่ได้ <laughs> ทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมเสียผมเข้าไม่ได้ไปเลยก็ ตัวละครไป โพไซดอนออกไหมนะ ตึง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  เล่นด้วยค่ะ มาเลยครับ มาเลยครับ ตอนนี้ก็มาเวลมาเว็บห้าสิบสี่แล้วนะครับ มาเว็บห้าสิบสี่แล้ว ใครที่อยากเล่นกับพี่ก็มาเล่นได้เลยครับผม อ่านะ เฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวละครอีก เตรียมตัวให้พร้อม จริงๆมันสามารถรับได้เลยนะทุกคน แต่ผมไม่ได้กดรับนะ อืม ยังไม่ได้อีกอะโอ้โห ผมโดวอลไม่ได้อะครับทำไมโดวอลไม่ได้ครับ ปัดขวาคลิกลิงก์เลยครับ แล้วก็ใส่เบอร์ตัวเองนะครับ แล้วมันจะส่งข้อความไปหาเบอร์น้องชายนะ แล้วน้องชายก็แค่กรอกไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะหักผ่าน True True Wallet นะครับผม เป็นครั้งแรกเลยที่ผมสุ่มหกดาวแล้วแทบจะร้องไห้ ห้าหมื่นเพชรเขียวออกตัวเบบี้ตัวเดียว น้องต้องมาสุ่มในเซิร์ฟ วี พี่นะครับ ถึงจะได้การันตีนะครับผม อ่า เข้าไม่ได้ครับพี่ชาย อืม ทำไมเข้าไม่ได้เอ่ย เป็นเพราะอะไรอ่ะ <laughs> บางทีมัน เอ้ย ได้รักสัตว์ <laughs> โอ้โห โคตรเกลือ โอ้โห โอ้ การันตีได้รักสัตว์อย่างเกลือน้องชาย นะครับผม อืม อ่านะสวัสดีครับขอดูชื่อหน่อย อ่ะอันนี้เวลศูนย์นะเห็นไหมเห็นไหม หล่อๆอย่างนี้ พี่ครับมีตัวด้านหลังสีน้ำเงิน หน่อยดำๆตัวนินจาครับดีไหม ตัว ด้านหลังตัวอะไรหรอน้องชายตัวไม่รู้จักอ่ะ พี่เอารหัสหลักพี่เข้าเซิร์ฟวีหน่อยครับ รหัสหลักพี่เข้าเซิร์ฟวีทำไมเหรอครับน้องชาย มันก็เข้ากันได้นี่ มันก็เข้ากันได้ทุกคนนี่น้องชาย อ่าแป๊บนึงนะผมคีย์เซิร์ฟเวอร์ให้ได้มามามา ผมคีย์เซิร์ฟเวอร์ให้ จากก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือการเข้าใจ นะครับผมมาบัสนาวนะครับ มา เอ้ย อ่านะ อ่าผมคีย์เซิร์ฟเวอร์ให้ใหม่เลยแล้วกันน้องๆจะได้เข้ามาเล่นได้นะครับ อ่านะครับ custom no อ้าว
ห้า
เฮ้ยใครห้า ตกใจหมดนะครับผมห้าสองกล่องโอเคครับ ตกใจหมดเลยอ่ะโอเคครับ กะเพราหมูกรอบอร่อยไหมพี่กะเพราหมูกรอบก็อร่อยดีเหมือนกันนั้นยังไม่ได้กินเลยเนี่ยซื้อมาละเดี๋ยวรอทำคลิปเนี่ย เดี๋ยวรอทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้นั่นเลยนะครับ เดี๋ยวซื้อมาละยังไม่ได้กินข้าวเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ใช่ ทำมัวแต่ทำคลิปให้คนดูได้ดูนะตัดเพิ่งตัดคลิปลงไปใน YouTube เองครับผม ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวจะพยายามตัดคลิปนะครับช่วงนี้นะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยว่างนะครับผมก็จะสอบกลางภาคแล้ว อ่าสัปดาห์หน้าพี่ก็จะสอบกลางภาคแล้วครับผม ก็เลยต้องแบบนิดนึงนะครับผมเตรียมตัวนิดนึงนะ แต่ไม่ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสอบไม่เขาเรียกอะไรเดี๋ยวสอบไม่ผ่านนะพอดีพี่จะเอาเต็มมาดิ นะ พี่จะเป็นที่หนึ่งของห้องอะไรเงี้ยพี่เลยต้องแบบนิดนึงนิดนึงนะครับผม เออนะเพราะว่าพี่ก็ที่หนึ่งของห้องมาตลอดนะครับผมก็เดี๋ยวเทอมนี้ก็ต้องแบบ ต้องเป็นที่หนึ่งของห้องนะครับผมก็เลยอันดับห้ามตกนะครับผม stream ด้วยก็ต้องเล่นอ่านหนังสือด้วย
ขอสิบ
ขอสิบใครอะ ใครอะไม่บอกชื่อตัวละครด้วย นะขอบคุณครับน้องชายหนึ่งวอลขอบคุณครับ
โดเนทได้แล้วครับแอดแอน
เอาเอ็ดได้แล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแอดแอดโอ้โห <laughs> พี่กรณ์พี่กรณ์หกดาว ตู้ผมไปสุ่มแล้วโอเคครับเฮ้ยกรณ์หกดาวเข้าตู้หรอ เบื่ออ่ะไม่ได้เข้าไปเล่นกับพี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมสร้างเซิร์ฟให้ครับรอแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวพี่เข้าเดี๋ยวพี่สร้างเซิร์ฟให้ครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ามันบอกว่า you cannot have mod free pet server on โอเคมันบอกว่าผมมีเซิร์ฟเวอร์แล้วนี่ อ่าแป๊บหนึ่งนะ แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักโอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนเข้ามาเล่นกับผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้า อี พี สองครับผม